เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแนวทางการจัด deck Buddy Fight World Legend World นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ การจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ ถ้าไม่ชอบใจอะไรก็เพิ่มเติมหรือเปลี่ยนก็ได้ครับ เริ่มด้วย flag นะครับ แล้วก็ buddy เป็นดาบอมตะดูเรลดันนะฮะ
บอก skill ด้วยดิ มันมาดีได้ไง
skill ดูเรนดัน ปกติ item จะเป็น buddy ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าดูเรนดันมี skill ที่เป็น buddy ได้นะฮะ นะ เริ่มที่ไซส์สองเลยนะฮะ ไซส์สองก็มี King Arthur สี่ใบครับ แล้วก็วานิลาเพอร์ซิวันสองใบ ตัวตีสามขีแล้วก็ไซส์หนึ่งนะฮะ เทพเมอร์ลินสี่ใบ เอาไว้ฝ่ามือครับ แล้วก็กาเวนสี่ใบ penetrate นะครับ แล้วก็กาลาฮัตสามใบ แล้วก็กาเลตสามใบนะฮะ เอาไว้ move แล้วก็จักรพรรดิพิฆาตมังกรนะฮะสองใบ เอาไว้ฆ่ามังกรนะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเวทนะฮะ จอกศักดิ์สิทธิ์ครับสี่ใบ โล โลอะคิลิสสี่ใบนะฮะ จิตวิญญาณแห่งวีรบุรุษสี่ใบฮะ ตัว buff สามพัน แล้วก็ symbol card สามใบ เอาไว้เร่งจั่วครับ พิเทนการ์ดสองใบครับ Berserk card สองใบ น้ำอมฤตเอาไว้ฟาร์มเกตกับฮิวครับสี่ใบ ต่อไปก็เป็น item นะฮะ เริ่มด้วยดาบอมตะสี่ใบครับ โล่ครับ <coughs> สี่ใบ เอ็กคาลิเบอร์สองใบนะฮะ แล้วก็ดาบตีสามขีพันเดียวสองใบนะฮะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืม like and subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ